ครับ วันนี้เราจะมา ดูวิธีการทำ ท่อโถฉี่ตันครับเรามีเครื่องมือ มาแยงรูครับ ทำยังไง เราไปดูวิธีทำนิดนึงครับ คือเครื่องมือ ที่สำหรับไว้แย่ท่อตัน ท่อฉี่ ท่อโถฉี่ท่อน้ำทิ้งท่อส้วมแยและแยงได้หมดทุกที่ครับ นี่คือครับคือใบมีดมันมันสามารถตัดทุกอย่างที่ตันท่อเช่นขวดน้ำซ่อมช้อนตะเกียบ มันจะตัดให้ละเอียดนะครับ นี่ครับที่แยงขึ้นมาเมื่อกี้ครับ นี่คือหัวสว่านมัน เขาเรียกหัวสว่านตะขอ เนี่ยพี่น้องครับดูอะไรติดขึ้นมา นี่ทำให้ ท่อมันตันครับนี่คือสาเหตุหลักเลยของห้องน้ำทั่วไปทั้งชายและหญิง นี่ครับสาเหตุหลักมันตันครับมันไม่ไหล แล้วเราก็ นี่ไง เราเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถที่ จะแยงท่อให้มันไหลได้แล้วครับ อันนี้คือท่อใหม่ที่ลูกค้าเขามาต่อชั่วคราวครับ เพราะว่าท่อนี้มันไม่ลง เขาก็ให้เรามาแย่
ถ้าอยากได้สิ่งที่ต้องการ
ตอนนี้
ต้องไปร้านครับ
แย่ท่อลงแล้วครับเราก็จะ
เฮ้ยเมย์
ต่อท่อนี้เข้ารูนี้เข้าเหมือนเดิม
ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนกูทำเอง
นี่ครับ ตัวนี้เสร็จแล้วเราก็จะเก็บเครื่องมือ เก็บเครื่องมือครับเอาที่ช่างมหาจะถอดสายแล้วครับ ช่างมหาทักทาย เอฟ ซี หน่อย
เปลี่ยนสีมาด้วย
เออ
ฮัลโหล ฮัลโหล
นี่ครับวิธีถอดครับช่างมหาเราจะถอดหัวเจาะ หัวปั่น นั่นออกแล้วครับ
เครื่อง import มากับพร้อมช่างเลยครับที่อเมริกาครับ
เครื่องนี้ สั่งตรงมาจากที่ไหนนะ
อเมริกาครับ
อเมริกา
มาพร้อมช่างเลยครับ
ขโมยออกใช่
โอ้โห
นี่ครับ
นี่ครับขน ไม่รู้ขนอะไรครับมันอยู่ในท่อน้ำทิ้งห้องน้ำครับ เอาไปไกลๆหน่อยช่องไม่ซูม เออ
เข้าไปติดกัน
เออนี่ครับ
โอเค
พอแล้วครับแล้วเราจะตัดต่อท่อเข้าเหมือนเดิมครับคอยดูต่อไปครับ เราแย่เสร็จแล้วเราเอา สายยาง
ต่อทางเข้าข้างหน้านี้เลยพี่
สายยางแย่ลงไปนะครับแล้วก็เปิดน้ำนะครับ นี่ครับ เปิดน้ำไม่แย่ลงไป ก่อนทำนี่มันจะทะลักขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ ก่อนทำมันจะทะลักแต่ตอนนี้เราแย่เข้าไปเอาใช้เครื่องปั่นปั่นเข้าไปในท่อน้ำทิ้งนะครับมันจะไม่ไหลออกมา นี่ครับ ไหล ไหลสะดวกสบายครับ ไหลคล่องมากครับตอนนี้ เตรียมต่อตัวนี้เข้าครับเราจะตัดตัวนี้ ตัดนี่แล้วต่อต่อเข้านี่เหมือนเดิมมัน คอยดูต่อไปครับ เห็นสิครับ กำลัง ตัดท่ออยู่นะครับ ตัดท่อต่อใหม่ครับ นี่ครับ ตัดท่อขาดแล้ว ทำความสะอาดบาดแผลหน่อย
อันนี้ต้องตัดไหมเนี่ย
เอาอะไรมาสวมนี่ดิหมุนบิดไปหน่อย เนี่ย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 ใช่ไหม มันยาวไปก็ตัดออกมันชนนี่นะเออ เออมากไปมากไปมากไปตรงๆหน่อยสิ เอาออกก็ได้ฮะ ทามยาวเลยตัวนี้เอาจริงแม่งเลย ทามยาวไป อันนี้ทามยาวแล้วนะครับ เอาจริงแล้วนะครับไม่ลองแล้ว ฝากเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆป้าๆลุงลุงอาอา ช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่างเล็กหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจขวัญกำลังใจ ขอบคุณหลายๆครับ เอาท่อเมื่อกี้มาสวมเหมือนเดิม จะดูหน้ามัน ให้มันตรงก็พอแล้ว อ๋อ นี่ครับ นี่นะครับ เอามา ตัดนี่ครับ ตรงๆนะครับ อันนี้มันอาจจะยาวไปแล้วก็ตัดแต่งทีหลังได้นะครับ นี่เราแค่เทียบ เฉยๆเทียบว่ามันพอดีองศามันได้ไหม ทำบานสะอาดบาดแผลหน่อย อืม เอานี่ออกมา สวมนี่ก่อนเออ แล้วก็สวมพอพร้อมกันท่านี้ได้ไหม โอเคตัดนี่นะ ตัดเลยตรงขีดเมื่อกี้ มาทางนี้ก็ได้ นี่นี่นี่ขีดตรงนี้เออ เช็ดเช็ด เช็ดแต่ข้างนอกก็ได้ข้างในไม่ต้องเช็ด ข้างในมันมีแต่น้ำอะไรมึงรู้ไหมเนี่ย อืม นี่คือการตัดต่อท่อน้ำทิ้ง แบบ เร่งด่วนนะครับ ที่ลูกค้าเขาบอกเอาแบบง่ายๆนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้พิถีพิถัน เขาไม่ได้ เขาไม่ได้ ว่าจะให้สวยครับ แต่เราต่อเข้าไปก็สวยๆเองนะครับ
ได้
ตามยาแถวนี้ก่อน
เดี๋ยวคอนก่อน
เดี๋ยวขีดก่อนเอาไปเลยขีดตัวนี้ไว้ขีดขอบไว้ เออพอเอาออกไป เนี่ยดึงดึงกับเนี้ย เออ เอาออกหน่อย
ตัดอีกหน่อย
เอออีกหน่อย ไม่ต้องเยอะ เอามากไป เอออ่ะ ตัดออกนิดเดียวก็มีความหมายนะครับ ถ้ามันยาวไปจริงๆแล้วก็ฝืนมันลำบาก
เหมือนมันลำบาก
ทานยาเลยไม่ต้องร้องแล้วอันนี้ อย่าเพิ่งตอกแน่นนะเอาเอาไปต่อข้างใน สวม แล้วก็สวมนี่สวมนั่นพร้อมกัน เออ พอพอพอนิดเดียวอย่ามากเดี๋ยวจะสั้นไป ไหนดูดิ นิดเดียวอีกนิดนึง
ได้แล้ว
อืมเอาเลย ทานู้นทานี้เขาพร้อมกันเลย จบงานครับ
ยังไม่จบครับยังไม่จบครับยังไม่จบครับ
เดี๋ยวนี้ แบบนี้จบงานเดี๋ยวจะให้ปาหาปิดคลิปให้ครับ แต่เราตอนนี้เราดู ช่างพี่มหา ปิดงานให้ก่อนครับจบงาน
ผู้ปิดทองหลังพระครับ
อืม ครับดูผมก็รู้แล้วครับผู้ปิดทอง ผู้ปิดผมทองครับ ตอนนี้พี่มหาท่านช่างมหาเทมูฮัมหมัดนอมทาคนจน จะปิดงานให้ครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามาสนับสนุน ด้วยการดูคลิปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ ขอบคุณมากเหลือหลายครับขอบคุณจริงๆเสร็จครับตอนนี้เสร็จส่งงานครับเอาพี่ช่างมาหาปิดงานปิดคลิปเลยครับ
ครับผมนี่ก็เป็น
ฝาก อ่า
ขั้นตอนเบื้องต้นนะครับในการแก้ไขท่อนะครับผม
อ่า
ยังไงก็ ติดตามกันต่อไปนะครับผม
อ่า ขอบคุณครับ
ครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับผม
อ่า
นี่ครับลาไปก่อนครับ
มัน คำนี้มันคุ้นๆนะครับ
ลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับ
เออ